ซ้ายหันขวาเหมือนเห็นอะไรสักอย่าง จากหลักฐานกล้องวงจรปิด ยิ่งทำให้บรรดาเพื่อนฝ่ายชายนั้นตกใจและประหลาดใจเป็นอย่างมาก เพราะในกล้องวงจรปิดไม่เห็นมีผู้หญิงเลยสักคนอย่างที่เพื่อนเขาเล่าไว้ก่อนตาย และที่พีคไปกว่านั้น ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อน ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาทำการฆ่าตัวตาย ผู้หญิงคนนั้น ผมยาว ผิวขาว สูงหุ่นดี และมีลักษณะเหมือนคนเมา ได้มาทำการฆ่าตัวตายก่อนที่เพื่อนเขาจะตายนั่นเองค่ะ ชาวเน็ตจึงลงความเห็นว่า ผู้หญิงที่ผู้ชายคนนั้นเห็นก็ไม่ใช่คนแล้วแหละ และแน่นอนเขาคงมาพาผู้ชายคนนั้นไปอยู่ด้วย หลังจากเหตุการณ์นี้ก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะ